หนึ่งในกระเป๋า Chanel ใน Permanent Collection นะคะ ราคาสูงขึ้นยิ่งกว่าหุ้น ภายใน สอง ปีเท่านั้นค่ะ ราคาอัพขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใบนี้ได้มาจาก Central Embassy นะคะ วันนี้เราจะมา Unbox พร้อมกันค่ะ ตัวสินค้านะคะก็จะมาพร้อมกับคู่มือ Care Book ของกระเป๋า ภายในก็จะมีถุงมือทำความสะอาดกระเป๋าด้วยนะคะ Dust Bag ถุงผ้าคลุม แพ็กเกจนี่คือห่อมาอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นกระเป๋า Chanel Gabrielle Size Small นะคะ รุ่นยอดนิยมของสาวไทย มาด้วยหนัง Edge Calf Skin ที่ความสูง ห้าจุดเก้า กว้าง เจ็ดจุดแปด แล้วก็ความลึกของกระเป๋าอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ ช่วงซิปทำด้วยวัสดุ Gold Hardware เป็น Vintage Gold Color นะคะ แล้วก็ข้อดีของโลโก้ซิปของ Gabrielle เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะหันกระเป๋าไปทางไหน โลโก้ซิปก็สามารถพลิกตามไปได้ มาดูด้านในกันค่ะ ซิปรูดค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็เปิดได้กว้าง ภายในบุด้วยผ้าสีเบอร์กันดีนะคะ ตามแบบฉบับของ Chanel ข้างในก็มีตัวล็อกกระเป๋าสตางค์ ตรงฮาร์ดแวร์ที่เป็นที่หนีบก็จะมีเครื่องหมาย ซี ซี Engrave ไว้นะคะ ถึงกระเป๋าจะดูจากภายนอกค่อนข้างเล็กนะคะ แต่ว่าข้างในค่อนข้างกว้างทีเดียว มือสามารถสอดเข้าไปหยิบของได้พอดี ด้านหนึ่งจะเป็น Zip Pocket นะคะ ส่วนอีกด้านจะเป็น Insert Pocket พร้อมด้วยโฮโลแกรมที่เป็น Gold Plate นะคะ ไม่มี card แล้ว ที่เห็นช่องข้างๆนะคะ เป็น Lippy Pocket นะคะ สามารถใส่ลิปสติกได้หนึ่งแท่ง ตรงนี้นะคะ กระเป๋า Gabrielle ทุกใบที่ซื้อจากช็อปนะคะ จะมี warranty ถึง ห้า ปี ในเรื่องของพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆ แต่เขาไม่ได้รวมถึงว่าการใช้กระเป๋าจนหนังเป็นรอยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว Gabrielle เนี่ย ข้อเสียเลยคือตรงฐานกระเป๋าที่เป็นส่วนแข็งนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นรอยได้ง่าย ดังนั้นข้อควรระวังคือในการเก็บรักษาจะต้องใช้ถุงผ้าในการรองไว้เสมอ ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูความจุของกระเป๋าด้านในนะคะ ว่าสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ไซส์ปกติได้อยู่นะคะ พอดี หรือถ้าเป็นขนาดเล็กๆ พวก card holder card holder wallet นี่คือสบายมากๆ สามารถใส่ได้ถึง สอง ใบด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ card holder เหมือนกัน ก็คือโดยรวมแล้วใส่ได้ประมาณไซส์ medium wallet นะคะ long wallet ไม่สามารถใส่ได้ ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบไซส์กันนะคะ ระหว่างตัว small กับตัว Chanel Gabrielle medium ที่มีอยู่แล้วนะคะ โดยรวมๆขนาดของทั้งสองไซส์เท่านั้นนะคะที่ต่างกัน แต่พวกตัวฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวซิป หรือว่าตัวสายโซ่ที่มีสีฮาร์ดแวร์สีสี ขนาดไซส์ของฮาร์ดแวร์เท่ากันนะคะ จะต่างกันที่ความยาวเท่านั้น อันนี้ตัวของ small นะคะ สายสะพายปรับได้ สี่ห้า ระดับเท่ากันหมดทุกอย่างนะคะ ตัวหมุดปรับสายเหมือนกันหมดค่ะ หนังของรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะค่อนข้างเป็นมันวาวมากกว่า จะดู shiny มากกว่านะคะสำหรับเปรียบเทียบตัวหนัง Edge Calf Skin ค่ะสำหรับคนที่สนใจรายละเอียดของกระเป๋า Gabrielle นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูที่ลิงก์ที่เราเคยอัปเดตไว้เมื่อปีที่แล้วได้นะคะ และ Unboxing วันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่อง VIP ada ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ